นี่เอ้ย2 คิว2 คิวเอาดี ใช่พี่ต้นเปล่า ไม่รู้ เบี้ยวจัดอะไรวะมึงออกมาตุยเป็นตุย เขาบอกมึงมาเขาบอกเอาดีมาดิ นินปากดีหมดโอ้โหทำไมเขาฟันเก่งจังวะ
พี่ต้นโดนเด็กช่างตัวจริงเปิด โคตรขำขี้แตกเลย กดไลค์ส่งกำลังใจให้พี่ต้นที 555 บวก
ท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Professional King นะท่านผู้ชม ซึ่งน่าจะเป็น map เด็กช่างที่เอามาต่อยมาตีกันทำไมฉันมาอยู่ที่มืดๆวันนี้เฮ้ย แต่เราก็มีอาวุธอยู่นะอย่านะ เราต้องเลือกโรงเรียนดีโรงเรียนมิสเตอร์บิน นี่คือเลือกแล้วใช่ปะพร้อมช่าง โอ้ไม่เฮ้ยพี่หน้าเหรอแก อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมาถึงก็ใส่ผมเลยแล้วเดี๋ยว อุ้ยมันกดชิปเพื่อวิ่งเร็วได้เอาดิ เอาดิตอนนี้ก็เช้ามืดนะท่านผู้ชมไปกันตั้งแต่เช้ามืดเลยแกเป็นไหนมานี่ดี วิ่งหนีทำไม อันนี้ไข่อยู่เนี่ย เอาที่เดียวกันนี่วะ เฮ้ยที่เดียวกันที่เดียวกันใครเนี่ยหนอกมาเพื่อลบกันเลยเนี่ยเฮ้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 ยเอาดิเอาดิแต่เงินมันสามารถซื้ออะไรได้วะพวกพี่โจกกูรู้จักเดือดนะเว้ยเฮ้ยเอาดิคนนี้เขาเรียบร้อยแล้วใครห้าวมานี่ดีแล้วมีใครห้าวไหมวะอะไรนี่รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ารับซ่อมอะไรฮัลโหลมันฟันกันในนี้ไม่ได้นี่หว่าท่านผู้ชมเว้ยแบบสามารถแบบมาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อหาเงินได้ปะวะในกด E ท่านผู้ชมเออว่ะซ่อมตัวหนึ่ง70 บาทเลยนะแต่เราออกมาข้างนอกเราสามารถทำงานสุจริตได้โดยการทำงาน นี่เอ้ย2 คิว2 คิวเอาดี ลาวเบื่อมึงวะ ลาวแล้วไง ผมลาวเอาดีผมเป็นลาว อะไรมาจูบหน่อยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านนี้เดือดเดือดเดือดกันเหรอทำไมมันใช้แต่มีดอันนี้จังวะมีดอันอื่น อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนไล่ยิง <laughs> เรียบร้อยหันหลังมา เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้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 ยมานี่ดีซื้อปืนตรงไหนวะท่านผู้ชมวะ อุ้ยเอาดีห้าวเหรอ แต่ในแชทดีอยากเดือดท่านผู้ชมในแชทแต่ผมนี่แทบอันนี้ดีเห็นไหมเขามาทำงานสุจริตกันนะเขามาซ่อมนั่นซ่อมนี่เฮ้ยแต่ซ่อมบางอันได้เงินเยอะนะดูดิผมได้ 2,300 แล้วมึงกลับประเทศมึงไปหนา อะไรวะ อยากโดนจังเลยมาให้หมด ไอ้ร้านพวกนี้เขาขายอะไรวะนี่ไงซื้อปืน500วะอ๋อกระสุน มีปืนขายไหมพี่มีปืนขายไหม ว่าแต่เขาอยู่ไหนกันหมดวะท่านผู้ชมวะแมปอย่างกว้างเลยต้องวิ่งหากันดูดิเอาดิเฮ้ยเอาดิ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  <laughs> เอาดีเอาดี แล้วใครเนี่ยมาวิ่งผ่านฉันเนี่ยมานี่ดีมานี่ดีสถาบันไหนไม่เกี่ยวใส่เดียวอุ้ย สถาบันมิสเตอร์บีนเราพร้อมสู้ อุ้ยผมโดน เฉียวเฉียว เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนไม่มี <laughs> อุ้ยโดนปืนเวรกรรม เรามากันเยอะจัดว่ะสถาบันมันเงียบเหงากันไปท่านผู้ชมผมเลือกแบบอันนี้แล้วกันอันแรกไปเลยสถาบันมิสเตอร์บีนผมคนเงียบเลยอู้สถาบันที่มีหมวกให้ใส่ด้วยเลยโอ้มีเสื้อให้ใส่ด้วยสถาบันผมไม่มีอะไรให้ใส่เลยเวรกรรมนี่มีเสื้อให้ใส่ด้วยว่ะฟอร์มช่างฟอร์มช่าง มานี่ดีว่าแต่มีก๋วยเตี๋ยวขายไหมจี เฮ้ยแล้วมาฟัดขาร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะมันได้เหรอผมนึกว่าเขตปลอดภัยนะเมื่อกี้นี่ผมนึกว่าเขตปลอดภัยเหมือนร้านทำนั่นทำนี่โอ้ไม่เลือดฉันเหลือน้อยแล้ว แล้วในแชทเขาเดือดจริงๆนะท่านผู้ชมนะไอ้ตรงนี้คือที่ไหนวะแต่ผมเข้าไปเป็นเสียงเพลงวะปกติลิขสิทธิ์ร้อนตัวกูหมายถึงมุงอะไรวะแล้วก็ไปปืนมาจากไหนฉันอยากได้อะมานี่ดีมานี่ดี มานี่ดีเรียบร้อย <laughs> แต่รู้สึกว่าจะมีคลินิกขายยาเบคอนเข้าคลินิกหมออ้อยก่อนซื้อยาได้เหรอเฮ้ยมันฟันกันในคลินิกได้เหรอ เขาบอกอยู่ไหนน้องผมบอกอยู่ในใจ ไอ้นี่ไงเพื่อนเราเราไปกับเพื่อนเราท่านผู้ชมจะมาฟันฉันทำไมฉันอยู่ ที่เดียวกันกับแกนี่ไงเรามากับเพื่อนเราเรามากับเพื่อนเราเบคอน เบคอนโห เอาอันนี้ก็เพื่อนเราด้วยวะ เฮ้ยมาฟันกันทำไมเนี่ยโอ้ข้างนอกยังเดือดอะไรผมจับมีดไม่ได้ฉันไม่ได้ทำงานฉันออกมาแล้วบั๊กปะเนี่ย อุ้ยสงสัยบั๊กว่ะอุ้ยคนนี้ก็มีปืนนะ โอ้โหแล้วแกมาฟันเพื่อนกันทำไมเนี่ย โอ้โหแล้วอาวุธปืนแบบจัดหนักจัดเต็มอุ้ยไม่ค่อยได้คิวเอ้ยมีดสู้กับปืนไม่ อุ้ยทำไมเสียงมันเหมือนชีวิตจริงเลยเสียงน่ากลัวมากมีผู้หญิงคนนั้นไล่ฟันไปเลยเอาดีมันทีมเดียวกันนี่เฮ้ยเอ้า เดี๋ยวสถาบันเดียวกันมันฟันกันทำไมเนี่ยยาวสรุปอยู่ไหนก็ฟันกันได้ตายเถอะที่เดียวกันหักหลังเลยเนี่ยฉันโดนหักหลัง โดนหักหลัง ไม่รู้ว่ะเอาดิเอามาทีมเดียวกันเอาโอ้ปืนเอาแล้วที่เดียวกันมาทำกันทำไมอ่ะฮะ ดีแต่เข้ามานี่มันเหมือนมาหิวเลือดป่ะใช่พี่ต้นเปล่า ไม่รู้ เราเป็นเด็กช่าง เราอยู่สถาบันเดียวกัน นายฟันเราทำไม เราเสียใจ ออกครับเบียวจัดอะไรวะ ออกล่ากัน สถาบันเดียวกันมาฟันกันเป็นกันโดนหักหลังอะ แน่ออกมาแกก็จะใส่ฉันอย่างเดียวเลยเขี้ยครับเขาบอกอุ้ยเดี๋ยวปืน หมดแล้วข้างนอกแบบเดือดจัดท่านผู้ชมเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเว้ยเอาดิอุ้ย เวลาดาบมันปะทะกันมันออกแสง <laughs> หิวเลือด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  <laughs> ฟันไม่ได้ <laughs> เอาแต่พิมพ์ครับ เอา ไร เฮ้ย หิวก็ไม่บอกแกมาต่อยอะไรฮะมาต่อยอะไรมาต่อยอะไรหิวก็ไม่บอกเอาไม่ วัดได้นะน้อง เอาดี เอาดี รู้จักผมปะวะปากดีไว้ก่อนนะใครน้องมึงเอาดี เอาดีได้หมดถ้าอยากสดชื่นถ้าไม่ลื่นก่อน เขาบอกมึงมาเขาบอกเอาดีมาดิ เน้นปากดีก่อนโอ้โหทำไมเขาฟันเก่งจังวะ <laughs> ทำไมเกียร์โหดจังอ่ะฮะเขาใส่ผมทีเดียวเลือดกากว่า อะไร ร้องทำไม ผมนี่แหละร้อง ไม่ได้ร้องมึงอะกลัว กลัวอะไร แค่มาทำงาน เอาดีไหนผมออกมาก็จะวิ่งตามผมป่ะไม่กลัวแล้วออกมาทำไมวะ แล้วตามมาทำไม ผมก็แถไปเรื่อยมาดิอะไรวะมึงออกมา คนโอ้ยดูสิมาเนี่ยออกมาแล้วอ่ะออกมาแล้วอ่ะดิออกมาแล้วมาดิ แต่ทำไมเขาโหดจังวะ <laughs> กลัวอะไรวะเขาบอกที่ผมออกมาก็วิ่งตามผมวิ่งตามผมผมวิ่งมาแล้วเขาเป็นไหนไม่รู้ช่วงชุลมุนผมจำเขาได้นี่ไงคนนี้คนนี้ผมจะเน้นอุ้ยใครยิงผมอุ้ยเขาเน้นผมก็เน้นผม เฮ้ยเขาไปเปิดเพื่อนผมไปเปิดเพื่อนผม เอาพวกเดียวกันมาตีกันทำไมเนี่ย มันจะแบ่งฝั่งกันเพื่ออะไรวะ แกอยู่นี่เหรอเนี่ยอ้าวหนีทำไมผมอยู่เยอะไงผมพูดได้ อันนี้ทำไมแต่เลือดฉันก็เหลือพอๆกันกับแกแหละแล้วทีมเดียวกันโดนหักหลังกันนะผู้ชมนะไม่นะมาลุมกัด ราชสีห์ตั้งหากที่กัดหมา ก็หมาหน้ากาด เขาหัวร้อนไปแต่คนนี้เขาเล่นเก่งวะท่านผู้ชมวะแต่เขาเล่นเก่งนะพูดหยอกไม่ได้นะเขาเล่นเก่งนะแล้วทำไมทีมเดียวกันมันฟันกันได้วะตอนนี้ก็คือมั่วไปหมดนะมึงออกมาตุยเป็นตุย กูให้2เราให้8มาดีออกมาดีมาแล้วเนี่ยมาขอแก้มือกับแกรอเล่นฉันมาใส่คนที่มายืนไม่รู้สึกว่าฟันยังไงว่ามันจะได้โดนวะแต่เขาฟันผมแบบ <laughs> ผู้ชมผมเห็นมันขายอะไรที่ 4,500 วะท่านผู้ชมไหนลองซื้อมาดิอุ้ย เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ยคนที่เขาปากดีใส่ผมอยู่ไหนวะนี่ผมตาม ไล่บี้ตามไล่บี้ อีเขาเห็นผมแล้วเขารู้ว่าผมมีอาวุธผมจะแอบอยู่แถวสะพานลอยท่านผู้ชมเขาวิ่งออกมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว เฮ้ยจะมีอาวุธปืนใส่กระสุนดิ ใส่กระสุน โอ้มันยิงได้3 นัดเองเหรอเอาดีแกได้หนีฉันละฉันได้เปรียบแกละมันยิงได้3 นัดนะแล้วก็จะออกมาหรือเปล่าตอนนี้ท่านผู้ชมยิงจากดีถึงเปล่าวะเขาออกไปแล้วเขาออกไปแล้วหัวขาวๆนี่หัวขาวๆนี่ ว้ายเข้าร้านนี่ก่อนใช่คนเดียวกันปะวะเขาเริ่มมาฟาร์มตังหาเงินไปซื้อปืนเหมือนกันวะอุ้ยคนละคนวะ อุ้ยฉันโดน ไล่ฉันโดนไล่แล้วใครเนี่ย อุ้ย เอ้ยเอาดีโดนเข้าเต็มๆแล้วสถาบันเดียวกันก็ฟันกันเนี่ยนะนี่ยิง <laughs> รู้สึกว่าปืนนี่ยิงได้นานอยู่นะท่านผู้ชมนะโอ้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 เอารู้สึกว่าเหมือนจะบั๊กกันท่านผู้ชมถ้าผมรีตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้ปืนเลยนะเนี่ยเอาบ้าออกมาก็บั๊กเอาไม่บั๊กแล้วเว้ยใส่กระสุนแป๊บนึงยิงได้หลายรอบอยู่นะปัง ปัง ปัง เฮ้ย3 นัดตุย แล้วสถาบันเดียวกันทำไมต้องหักหลังกันด้วยผมไม่ยอมเสียปืนผมไป ปืนโพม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  <laughs> ยิงแล้วมันเข้ามาใส่กระสุนในนี้ไม่ได้ด้วยนะต้องไปใส่ข้างนอกโอ้โหสถาบันเดียวกันหักหลังกันแต่อาจจะได้ปืนมันก็ยิงไม่ตุยนัดเดียวนะพอแล้วเด็กช่างฉันเบ่งพักเบ่งพวกเพื่ออะไรวะแต่ทำไมพวกเดียวกันมันคิวกันได้ผมก็งงเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบอะไรก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปเร็วไปเร็วโอ้ไม่ไหววันทีมเดียวกันฮะ หักหลังกันแล้วนี่ไปเร็วไปเร็ว